จะมีฤทธีเหมือนพระโมคคัลลา จะมีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร จะเป็นมหาบุรุษเหมือนพระพุทธองค์ก็ต้องคงนิพพาน ในวันนี้เป็น ค่ำคืนที่สองแห่งการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย แด่องค์หลวงตาทวีปทีปธรรมโม ซึ่งเป็น อดีตประธานสงฆ์ วัดป่าสุนทรารามบ้านศิลา ได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อพระครู พิเศษสารคุณ เจ้าคณะตำบลศิลาเขตหนึ่งเจ้าวาดวัดสวรรค์วนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็มี อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกัน บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่องค์หลวงตาในค่ำคืนนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าภัยในวัฏสงสาร มีอยู่แปดประการ ประการที่หนึ่งก็คือชาติภัย ภัยเกิดจากชาติ ประการที่สองคือ ชราภัยภัยเกิดจากความชรา ประการที่สาม พยาธิภัยภัยเกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ประการที่สี่มรณะภัยภัยที่เกิดจากความตาย ประการที่ห้าอกุศลภัยภัยเกิดจากอกุศลกรรม ประการที่หกอุปทานภัยภัยเกิดจากอุปาทาน ประการที่เจ็ดภัย กิเลสภัยภัยเกิดจากกิเลสคือโลภโกรธหลง และประการที่แปดประการสุดท้ายคือนรกภัยภัยเกิดจากนรก ในวันนี้จะกล่าวถึงมรณะภัย ภัยเกิดจาก มรณะคือความตาย เราท่านทั้งหลาย ผู้ที่มาในวันนี้ก็ให้ดู อย่างหลวงตาทวีป ซึ่งองค์หลวงตาก็ได้ประสบคือ มรณะภัย ภัยที่เกิดจากความตาย ภัยนี้จะเกิด ขึ้นกับทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็น พระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ต้องประสบพบเจอกับมรณะภัย คือภัยแห่งความตาย จึงมีกลอนที่เอ่ยขึ้นข้างต้นว่า จะมีฤทธีเหมือนพระโมคคัลลา พระโมคคัลลามีฤทธิ์มากเป็นเอตทัคคะ ผู้มีฤทธิ์มากเป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกรูปหนึ่งรูปสำคัญก็ยังไม่พ้นภัย คือความตาย จะมีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็เป็นเอตทัคคะอีกรูปหนึ่ง ก็เป็นผู้มีปัญญามากก็ไม่พ้นจากภัยแห่งมรณะคือความตาย จะเป็นมหาบุรุษเหมือนพระพุทธองค์ก็ต้องคงนิพพาน แม้แต่พระบรมศาสดาของเรา พระองค์ก็ต้องทรงเข้าพระนิพพาน นี้คือภัยในวัฏสงสาร เราท่านทั้งหลายมาในวันนี้ ก็มาเพื่อที่บำเพ็ญกุศลตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาแต่บ้าน เพื่อมา อุทิศส่วนกุศลถวายแด่องค์หลวงตาทวีปทีปะธัมโม ท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อยามอยู่ก็ให้เลี้ยงกายเมื่อตายก็ให้เลี้ยงวิญญาณ เมื่อ หลวงตายังดำรงชีวิตหรือดำรงธาตุขันธ์อยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ในวัดป่าสุนทราราม หรือญาติพี่น้องและชาวบ้านศิลาก็ได้ให้ความอุปถัมภ์ ส่งภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแด่องค์หลวงตาอยู่เนืองนิด และวันนี้หลวงตาได้มรณภาพจากพวกเราไป พวกเราก็ได้มาตั้งบำเพ็ญกุศล ในค่ำคืนนี้ก็คืนที่สองเพื่ออุทิศถวายแด่องค์หลวงตา ก็เข้ากับภาษิตว่าเมื่อตายก็ให้เลี้ยงวิญญาณ ดังนั้นแล้วท่านสาธุชนทั้งหลายมาในวันนี้ก็พึงให้ระลึกถึงความไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในสังขาร ดังนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งจิต ตั้งกุศลจิตเพื่ออุทิศถวายกุศลแด่องค์หลวงตา และกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป